ถามนิดนึงในมุมมองของ Fizart นะโบ๊ทจริงๆเนี่ยมาเป็นนักบอลอาชีพหรือมาแก้การตลาดดีลเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง
คืออย่างนี้บางวันนั้นอ่ะผมไปเตะบอลเนี่ยผมก็ทำคลิปปกติใช่ไหมบรรยากาศวันนั้นดีแฟนบอลเต็มสนามแล้วน้องโบ๊ทอ่ะเหมือนไปเห็นคลิปนั้น
อ่า อืม อ๋อ
อ่าคือเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วในใน ไอ จี ก็เห็นนะ
ครับผม
แล้วน้องโบ๊ทเขาก็ reply story มาว่าเอ้ย
ฉายากรและพิฆาตไม่ใช่ได้มาเพราะดวงแต่ใช้ใจฝ่าทะลวงเราไม่เคยกลัวใครบนเส้นทางสายลูกหนัง
ตอนนี้ครับผมเราอยู่กับ Fizart เพื่อนโบ๊ทไอ้ฉายาใหม่ของ Fizart โอ้โหสิ่งที่สำคัญนะครับเราอยากรู้ว่าจริงๆนะฉายานี้หรือว่าดีลนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับมาเราวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวแล้วครับ Fizart เพื่อนโบ๊ทครับขอเรียนเชิญเลยครับ <laughs> อ่า
โอ้เป็นฉายาใหม่นะครับ ก็ได้มาจากที่ไปชวนโบ๊ทมานี่แหละครับ
อืม
ใช่ซึ่งเป็นดีลที่แบบว่าคาดไม่ถึงเลยว่าจะเกิดขึ้น
แล้วถามนิดนึงดีลเนี้ยเกิดขึ้นได้ยังไงหมายถึงว่าใครเป็นคนดีลมาจริงๆใครเป็นเอเย่นต์นะ
ก็ จริงๆเอเย่นหรือว่าคนที่ดีลมาจริงก็ก็น่าจะเป็นผมนั่นแหละแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าดีลเนี่ยถ้าลำพังผมคนเดียวอ่ะดีลนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นแต่ว่าเรามีบอร์ดบริหารทีมนรายูไนเต็ดที่
อืม
support พอมันดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยบอร์ดก็มา support ทำให้มันเกิดขึ้นใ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 นที่สุดครับ
อ๋อ ก็คือจริงๆอ่ะได้น่าจะได้มาจากความสัมพันธ์จากการเล่นไอดอลลีกด้วยกัน
คืออย่างนี้บางวันนั้นอ่ะผมไปเตะบอลเนี่ยผมก็ทำคลิปปกติใช่ไหมบรรยากาศวันนั้นดีแฟนบอลเต็มสนามแล้วน้องโบ๊ทอ่ะเหมือนไปเห็นคลิปนั้น
อ่า อืม อ๋อ
อ่าคือเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วในใน ไอ จี ก็เห็นนะ
ครับผม
แล้วน้องโบ๊ทเขาก็ reply story มาว่าเอ้ยนาราต้องการปีกซ้ายไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
เขาอยากไปอยู่ในจุดนั้นบ้างแบบดูแล้วมันสนุกดีดูมี happy มีแฟนบอลเยอะอะไรเงี้ย
อ๋ออ่าอ่า อ่า
เขาเขา reply มาอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าได้ผมก็แคปหน้าจอส่งไปให้บอร์ดบริหาร
อืม โอ้โหสุดยอดเอ้ยเร็วอ่ะเร็ว
ใช่ แล้วทีนี้ทีทีนี้คือบอร์ดก็โอเคสนใจก็บอร์ดบอร์ดรับปากว่าจะ
อืม
support ผมก็เลยโอเคได้คือดีลนี้ต้องบอกก่อนว่าลำพังผมคนเดียวอะถ้าผมชวนมาเองอะนะ
อืม อืม อืม
ถามว่าชวนได้ไหมก็ชวนได้แต่คงคงจะเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันต้องใช้นู่นนี่นั่นอะไรไง
ยากอืม อ่า
แต่พอบอร์ด support เนี่ยก็ก็ก็ทุกอย่างมันก็เลยเกิดขึ้นได้ต้อง
ดูแบบง่ายไปเลยนะ
ใช่ใช่ต้องขอบคุณบอร์ดด้วยคืออย่างอย่างที่บอกผมคนเดียวไม่ไม่ไม่ได้
อืม อืม
พอบอร์ด support ปุ๊บมันก็เลยเกิดขึ้นผมก็เลยโทรไปหาโบ๊ทเลยคืนนั้นเลยโทรไปคุยประมาณครึ่งชั่วโมงได้คุยกันว่าแบบเอ้ยถ้าโบ๊ทมาเนี่ยมันก็อย่างนี้อย่างนี้นั่นนราธิวาสก็ไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าเขาก็เขาก็กังวลเรื่องนี้
อืม อืม อืม
อ่าคุณแม่เขาก็แบบกังวลว่าเอ้ย
ทั้งคุณแม่ทั้งคุณพ่อทั้งครอบครัวนะอ่า
ใช่ใช่กังวลกังวลส่วนน้องเขาอ่ะอยากมาน้องเขามีใจอยากมาจริงๆเพราะว่าน้องเขาอยากเตะฟุตบอลน้องเขาอยากได้ประสบการณ์ใช่น้องเขาอายุแค่สิบหกเองนะแล้วการที่เขาได้ประสบการณ์เล่นไทยลีกเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องดีต่อตัวเขานะ
อืม อืม ใช่ อืม สิบหกนี่คือมสี่กับมห้านะประมาณนั้นนะ
มห้ามห้าประมาณนั้นครับสิบหกจะเข้าสิบเจ็ด
มห้าอุ้ย สุดยอดอ่ะ
ใช่ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะอ่าเขามาบ้านเรามาสร้างความสุขให้แฟนบอล
อืม อืม
ส่วนเขาเองก็ได้ประสบการณ์ไปด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เลยดิวดิวดิวกันครับก็กว่าจะปิดดิวได้ก็ใช้เวลา
ใช่ใช่ กี่วันใช้เวลากี่วันนานไหม
ประมาณวันหนึ่งครับเพราะว่า
วันหนึ่ง
เพราะว่าน้องเองก็ยังตัดสินใจเองไม่ได้ไงต้องผ่านแม่ผ่านอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อผ่านผู้ปกครองก่อนพ่อแม่
ผมก็ผมใช่ผมก็วิดีโอคอลกับคุณแม่เขาอะไรก็คุยกดดันมาก
อืม อืม
เอเย่นนี่คือทำงานหนักเลย ใช่สุดท้ายสุดท้ายก็ปิดดีลได้นะครับแต่แต่กว่าที่จะประกาศให้คนรู้อ่ะก็ผ่านไป
อืม
สามสี่ วันอยู่นะ
สามสี่วันใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคือเราดีลได้เราไม่ประกาศเลยเพราะว่าสโมสรบอกว่าอยากจะให้มันแบบเซอร์ไพรส์เปรี้ยงทีเดียวเลยแบบคือถ้า
อ่า อ่า ทีเดียวเลย ฟ้าผ่าบุ้มแล้วก็ระเบิดตุ้มเลยไง
แบบ บินบินมาถึงสนามบินปุ๊บ
อืม
ถ่ายรูปปุ๊บเปิดตัวเลยแบบอยู่นราเลยอ่ะใช่
เปิดเลย ไอ้ยาสุดยอด
แล้วช่วง สามสี่ วันนั้นนะผมรู้สึกว่า
อ่า
อึดอัดมากคือเราก็อยากจะอวดเพื่อนนะว่าเราชวนโบ๊ทมาเอออยากจะโพสอยากจะบอกเฮ้ยโบ๊ทคำสิงจะมานรานะแต่เราทำไม่ได้ไงเก็บเป็นความลับน้องน้องเขาเองก็นิ่งเหมือนกันไม่ลงอะไรเลย
อ่า เออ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  เออ เออเออ อื ม เอ้ยแล้วถามนิดนึง Fizart ใช้คำไหนในการพูดเขาถึงว่าเฮ้ยถึงเขากล้าลงมาแล้วไม่กลัวอันเนี้ย
อ่า ใช่ใช่ผมก็ผมก็บอกน้อง
มีวลีเด็ดไหมเออขอวลีเด็ดนะ
มีมีมีผมก็บอกน้องเขาว่านราธิวาสเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเหมือนที่เห็นในข่าวอะไรเงี้ยบอกน้องเขาว่าให้ลองปิดหูปิดตาและใช้หัวใจมาสัมผัส
อืม อื
คือถ้าเราไปฟังข่าวแล้วไปเห็นภาพอะไรเนี่ยดูน่ากลัวปิดหูปิดตาใช้หัวใจลงมาสัมผัสพี่อยู่ข้างๆอ่ะ
ม มันดูน่ากลัวนะ อืม
บดไปไหนพี่ไปด้วยสบายใจได้คือคนนราเขาต้อนรับเขาเราต้อนรับบดอยู่แล้ว
อย่างดีอยู่แล้ว
ใช่ครับก็
นี่ก็คือพอได้ยินคำนี้ปุ๊บโบ๊ทก็เลย
สสบายใจ
สบายใจ
สบายใจแล้วก็
แล้วตัดสินใจก็จะมีสิทธิ์ดินนี้มาทันทีเลย
ก็ก็มาครับบินมาเลยครับก็อย่างที่เห็นนี้ครับก็น้องเขาน่ารักมากๆครับก็มามานราธิวาสก็ได้สร้างความสุขให้แฟนบอลได้จริงๆด้วย
อืม อืมอยากถามนิดนึงในมุมมองของ Fizart นะโบ๊ทจริงๆเนี่ยมาเป็นนักบอลอาชีพหรือมาแก้การตลาด
ก็เข้ามาเป็นนักบอลครับเขาเล่นบอลได้
อืม
ผมว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเขาเลยนะเขาเขาแค่อายุสิบหกแล้วก็ได้โอกาสได้เล่นไทยลีกอะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะไม่ใช่ตัวหลักอีกนะเพราะว่าน้องเขาก็ยังเด็กแล้วก็กระดูกก็อาจจะ
อืม คนละเบอร์นะอ่า
คนละเบอร์กันเพราะว่าบอลใต้ก็เล่นหนักก็อย่างที่ทุกคนทราบนะแต่ผมคิดว่าอย่างน้อยอ่ะเขาก็ได้ประสบการณ์ตรงนี้ไปใช่แล้วก็ผมก็ชื่นชมเขานะที่เขากล้าที่จะที่จะเล่นที่แบบสร้างความท้าทายให้ตัวเอง
อืม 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 อืม
กับกันผมในวัยสิบหกผมยังทำอะไรไม่รู้เลยตอนนั้นอ่ะ
ยังเป่ากบอยู่นะ
เออแต่เขาเนี่ยมีความกล้าผมชื่นชมนะผม
<laughs> อ่า
ผมเห็นคอมเมนต์สบประมาทน้องเยอะมาก
อืม
แต่ว่าน้องไม่เคยตอบโต้ตอบเลยแบบนี้ผม
โอ้สุดยอด
ผมว่าสุดยอดมาก
รอให้ผลงานในสนาม
ใช่
ได้เป็นที่ประจักษ์ดีกว่า
ใช่ต่อให้ต่อให้น้องเขาจะทำผลงานได้ไม่ดีนะผมก็
เออ เออ
ไม่โทษเขานะเพราะว่าเขาอายุสิบหกอ่ะแล้วแบบ
เออใช่ใช่จริงจริง
ได้ประสบการณ์อะไรผมว่าน้องเขาเก่งมากๆนะครับกล้ามากๆก็เป็นกำลังใจให้
จริง แล้วอย่างเอาตรงอย่างน้อยคือเขาอ่ะเคยอยู่ใน academy ของเมืองทองนะผมมองว่าไม่ธรรมดาซึ่งเป็น
อ่า
academy ระดับต้นๆของประเทศไทยด้วย
คือใช่คือเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่เล่นไม่ได้นะเขามีพื้นฐานเล่นบ้างลีลา
อืม ใช่ ใช่
skill เก่งกว่าผมเยอะ
เออความเร็วความคมความยิงอ่ะอันนี้มีมีโอกาสนะ
ใช่ใช่ เขาเก่งเขาเก่ง
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งมันคือผมเคยเห็นไปเห็นคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเมื่อโบ๊ทมาบอกว่าเอ้ยจริงๆเด็กบ้านเรามีโอกาสมากกว่าไหมมีเด็กบ้านเราเก่งกว่าไหมอันเนี้ยเราเรามองยังไงกับสิ่งที่เป็นประเด็นแบบเนี้ยครับ
อ่า ใช่มันก็ก็จริงนะครับบางทีเด็กในพื้นที่ก็อาจจะมีคนที่เก่งกว่าเก่งกว่าผมเก่งกว่าโบ๊ทใช่ไหมครับผมจะบอกว่าการฟุตบอลเนี่ยมันคือมันเป็นกีฬาประเภททีมมันไม่ใช่ว่าสิบเอ็ดตัวจริงเท่านั้นที่จะช่วยทีมได้
อืม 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 อืม
ไม่ว่าเราจะเป็นตัวสำรองเป็นสตาฟโค้ชเป็นแฟนบอลเป็นตัวการตลาดยังไงมันก็คือการช่วยทีมให้ไปข้างหน้าได้ผมคิดว่ามันช่วยได้หลายแบบนะครับ
อืม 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 อืม
อย่างเช่นผมกับน้องโบ๊ทเนี่ยคือเราสองคนเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลของทีมนารานะแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ตัวหลักแบบคนอื่นๆในส่วนนี้เราเข้าใจเพราะว่าเราเองก็ไม่ใช่นักบอลอาชีพอยู่แล้วอ่าแต่ผมคิดว่าดีลของเราสองคนอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบไม่จำเป็นนะในยุคปัจจุบันอ่ะเพราะว่าการทำการตลาดเนี่ยมันก็
อืม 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 อ่า อืม อืม อืม
มันก็มีส่วนในในการทำให้สโมสรไปข้างหน้าได้
เช่นเหมือนกับการขายเสื้อได้ชื่อเสียง
ได้อ่า
แล้วก็ได้คอนเทนต์ได้อะไรต่างๆที่แบบเราช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยใช่ไหม
เรียกแฟนบอล
อืมเป็นบนอืม
เพราะคลิปส่วนหนึ่งนะเพราะคลิปเราเพราะน้องโบ๊ทเพราะหลายๆอย่างทำให้แฟนบอลกลับมาแล้วก็บวกกับฟอร์มการเล่นของทีมที่ดีคือตัวตอนเนี้ยทุกอย่างคือจะบอกว่าการที่เราจะช่วยทีมทีมหนึ่งอะครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเสมอไปอย่างน้อยผมอะต่อให้ผมจะไม่ได้ช่วยในสนาม
อืม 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 อืม
ผมกับโบ๊ทไม่ได้ช่วยในสนามไม่ได้ผลช่วยผลงานอะไรมาก
อืม
แต่ว่าการที่มีเราอยู่อะมันก็ช่วยให้ทีมได้รายได้แล้วแฟนบอลที่เห็นคลิปเราเห็นคอนเทนต์ของเราเขาก็ตามมาเชียร์สนามซึ่งมันสร้างบรรยากาศให้แบบว่านรกทีมเยือน
อืม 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 อืม
เหมือนที่เคยเกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
โอ้โห
นารามาก่อนนะบางตอนที่ผมเด็กๆผมจำความได้นะ
ครับ
นรกทีมเยือนเนี่ยนะแฟนบอลตีกลองเต็มสนามแบบ
อืม อืม
ใครที่คิดจะมาคว้าแต้มในบ้านนารามันไม่ใช่เรื่องง่ายและผมเห็นเหมือนว่าบรรยากาศเหล่านั้นจะกลับมาอีกครั้งนึง
อืม ไอ้ยานี่
ใช่
เออจริงๆถ้าเรามองมุมนี้นะมันก็สามารถจะช่วยให้แบบเฮ้ยให้นราธิวาสกลับเคลื่อนไปจากปีที่แล้วอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยความโซเชียลมันไม่ได้ขนาดนี้แต่พอมีฟิซัสเข้าไปมีน้องโบ๊ทเข้ามานี่โหแบบการตอนต้อนรับจากแฟนบอลการตอบรับจากแฟนบอลนรายูไนเต็ดเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันจะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
เนี่ย ใช่ ใช่มันเราสามารถช่วยทีมได้หลายรูปแบบ
ใช่แล้วตอนนี้คือเหมือนกับในตัวน้องโบ๊ทเองคิดว่ารู้สึกน้องก็มีความสุขมากไหมตอนนี้
ผมว่าน้องเขามีความสุขมากๆน้องเขาดูภูมิใจกับทีมนรายูไนเต็ดมากๆคือต้องบอกว่านารายูไนเต็ดเนี่ยคือสโมสรแรกที่เชิญเขามาทำอะไรอย่างเงี้ยผมดูออกเลยว่าน้องเขาภูมิใจ
อืม ติดต่อเข้าไปอ่า เอาตรงๆว่าตอนนี้นาราคือเป็นทีมแรกในลีกอาชีพของเขาเลยใช่ไหม
ของเขาเลยผมผมเห็นเขานะตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพแล้วเดี๋ยวเขาก็มาต่อใช่ไหมแต่ผมเห็นช่วงเนี้ยเขาฟิตเขาเข้ายิมอ่ะเขาใส่เสื้อนารานะ
อ๋อ อืม อืม เห็นในสตอรี่ไอจีอ๋อ
ไอจีใช่เขาใส่ด้วยความภาคภูมิใจบางเหมือนกับว่าเอ้ยจริงๆเขาอยู่กรุงเทพเขาจะใส่เสื้อใส่เสื้ออะไรก็ได้อะแต่เขาเลือกใส่เสื้อนาราไม่ใช่แค่เสื้อนะกางเกงคือแต่งเป็นชุดนักบอลนาราเลย
อ๋อ อ๋อ ก็ได้อ่าอ่า ครบเลย โอ้แหม
ไปไหนมาไหนใส่เสื้อบอลนาราบาง
สุดยอดเลยนะ
เขาเขาดูภูมิใจไหม
ภูมิใจจริงนะเนี่ย
ใช่แล้วแล้วหน้า ไอ จี ของเขานะถ้าไปดูนะโบ๊ทคำสิงไปค้นหาเลยหน้า
อืม
ไอ จี จะมีเขียนเลยว่านารายูไนเต็ด Official
โอ้สุดยอด
เขาเขาแปะหน้า ไอ จี เลยเหมือนผมอ่ะเออเหมือนโรนัลโดเหมือนเหมือนคนอื่นนักเตะที่แปะ
เอ้ยเออ เออ น่าจริงเหรอ
สสโมสรตัวเองเออคือเขาภูมิใจผมดูออกแล้วเขาภูมิใจ
อ่า เอาตรงว่าแสดงถึงความภูมิใจอย่างน้อยคือหนึ่งเขาเป็นคนกรุงเทพนะ
ใช่
แล้วเขามาทำอะไรให้กับดีๆกับบ้านเราแบบนี้มันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากแล้วเขาภูมิใจในสิ่งที่เขามาทำให้กับบ้านเราอ่ะ
ใช่เขาภูมิใจ
แล้วเราเราคนในพื้นที่เองอ่ะผมว่าควรภูมิใจเหมือนกันนะ
ภูมิภูมิใจเหมือนกัน
สุดยอดนะ
แฟนบอลไม่ต้องรับสุดยอดเลยบัง
อ่าโอเคครับวันนี้ก็ถือว่าหนาวปากหอมคอก็เราได้รู้จักไปแล้วว่าเอ้ยที่มาของฉายาฟิซัสเพื่อนโบ๊ทมายังไงแล้วก็เราได้รู้ถึงว่าน้องโบ๊ทฟิซัสไปดิวอะไรยังไงพูดอะไรยังไงเป็นนักเตะด้วยเป็นเอเย่นด้วยแล้วก็เป็นสื่อกลางในการที่จะทำให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดสำหรับใครก็ตามที่ชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยฟิซัสเพื่อนโบ๊ทด้วยครับ
ใช่ครับ
<laughs>
แล้วก็ฝากติดตามช่องบังด้วยครับ
โอ้ว่าจะเด็กใต้พาเที่ยวในดวงใจ สวัสดีครับ